เอาพามาชมตู้แอร์ครับ ทำนาต้มปั่นมีน้ำ โอ้ย เอ้ย ตกหลุม แอร์เย็นครับแอร์เย็น L ห้าสิบตู้แอร์ เจอกับ MU ห้าเจ็ด ครับสิกรวง น้ำเยอะนะครับนี่ มาดูพี่ใหญ่ของเรา คันใหญ่ไม่ต้องกลัวจม ติดแอร์ต่อลูกพี่เอ้ย คันใหญ่ติดแอร์อู้สวยเลยครับ เอาคันใหญ่ไปติดแอร์ยิ้มแฉ่งเลย นี่ครับ เดิมโรงงานครับ เอ้ย คือกระโดดล่ะ โอ้ เร็วแรงทะลุคันนา โอ้ฟาดจริงๆครับ L ห้าสิบ เอาพี่ใหญ่เราไปนิ่มๆเลย นี่ ฟาดเขาให้ เดี๋ยวปั่นอีกรอบหนึ่งครับ ก็จะหว่านข้าวเลย นี่ เย็นเจี๊ยบมีเพลงฟัง เครื่องเดิมครับยังไม่ได้ยัดสปริง เดิมๆเลยครับ L ห้าสิบ ยังไม่ได้ยัดสปริง MU ก็ยังไม่ได้ยัดสปริงเหมือนกัน ออกมาใหม่ทั้งคู่ครับ สีกรวงออกประมาณ ต้นปี ส่วนตัวแอร์ออกประมาณได้ กลาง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 ปี โอ้ เออ เออ เรียบร้อยครับรอบหนึ่งไปแล้ว เอา เดี๋ยวจะไปใส่ไม้นะครับลูบเอา มันจะได้เนียนๆนี่จอดเทียบกันแล้ว วันนี้อยู่นาผู้ใหญ่ป๋องครับ บ้านน้อย แน่ แจมแจมแจม เอาเอาหมุนออกมาแล้ว <laughs> เปิดประตูบานหลัง แน่ สบายหลาย จ้า โอ้ยหูเนื้อดัดรู ลูกพี่บอกว่าเห็นปลาช่อนตัวเท่าแขน เอาใส่ไม้ก่อน เฮ้ย ลอยด้าลองนี่ จะเอาจะเอาไม้ลูบนะครับ ให้มันเรียบๆหน่อยนาตม โน่นก็ทำเหมือนกัน รอดู ผลงาน รอดูผลงาน โอ้ยมันคือเท่เนาะตัวแอร์นี่ เอารอชมผลงาน นี่ เนียบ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  นะ อยู่บ่แน่หมดอีก <laughs> รูข้างไม่ยอมเข้าครับติดโคลน ว้า แจมแจมแจมแน่ <laughs> มันเท่จริงๆ แอร์เย็น เออ นี่ครับผลงาน ตามไปตามไป มีสูตรครับมีสูตร โอ้วิ่งวนยาวๆ